ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอารูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับหล่อเป็นช่อช่อโบราณนะยังไม่ได้ตัดช่อนะครับถึง2ช่อนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะช่อนี้เป็นรูปหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับพิมพ์นิยมเป็นช่อนะมี19องค์นะครับช่อนี้นะครับมี19องค์อีกช่อหนึ่งเป็นพิมพ์ขี้ตา ห้าชายมี9องค์นะครับเดี๋ยวดูช่อนี้ก่อนนะครับมี19องค์นะครับเนื้อสวยงดงามมากครับจะค่อยๆดูชมไปองค์ช่อนี้นะครับเป็นรูปหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายมี9องค์นะครับขยายใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับขยายใหญ่ดูใกล้ๆนะครับลงรักไว้ด้วยนะครับพระ ชุดนี้แล้วลงรัก ลง สีแดงนะครับสีแดง เนื้อเป็นประกายเก่าถึงยุคนะครับเป็นประกายต่อเป็นช่อไว้อันนี้เขาคงจะมาเชื่อมติดไว้หรือไงผมก็ไม่ทราบนะแต่เป็นพระแท้นะครับผมพิสูจน์มาแล้วนะครับ พิมพ์ขี้ตาชุดนี้นะครับ ตาห้าชาย เดี๋ยวอาจจะภาพจะไม่นิ่งนะครับเพราะผมถือโทรศัพท์ถ่ายทำภาพถ่ายสดเลยนะครับถ่ายสดเลยก็อาจจะมีเสียงรบกวนและภาพในการเคลื่อนไหวนะครับประธานขออภัยมาที่ณที่นี้ด้วยนะครับประธานอภัยมาณที่นี้ด้วยภาพไม่สงบนะครับ ก็ดูชมกันไปเรื่อยๆนะครับชมไปเรื่อยๆ นี่ที่ตาห้าชายนี่ช่อนี้นะครับช่อนี้ที่ภาพกำลังจับอยู่ขณะนี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับมีทั้งหมดรวมกันนะครับช่อสูงนะครับรวมกัน19องค์นะครับ19องค์ ครับกายเก่ามากครับเป็นประกายนะครับได้ขยายเนื้อขึ้นมาใกล้ๆแล้วครับขยายขึ้นมาใกล้แล้วนะครับ ขยายเนื้อขึ้นมาใกล้ๆแล้วท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจโทรมาเลยเบอร์โทรขึ้นที่หน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ 0946204471 นะครับ 0946204471 ดูใกล้ๆกันนะนี่ผมจะถ่ายใกล้นะครับถ่ายใกล้ผมไม่ได้ขยายอะไรจริงจังนะครับถ่ายให้ดูว่า ถ้าเป็นช่อนะครับยังสมบูรณ์แบบยังไม่ได้ตัดช่อนะยังสมบูรณ์ของเดิมๆนะครับ พระบ้านนะครับของเดิมๆผมได้ของผมเองนะครับชุดนี้นะสองชุดนี้นะครับ ชุด ช่อหน้าเนี่ยมี9องค์นี่เป็นห้าชายนะครับพิมพ์ที่ตาห้าชายช่อนี้มีเป็นพิมพ์นิยมนะครับมี19องค์นะครับถ้าอย่างสมมติผมจะเปิดเช่าบูชาก็ต้องมีการยกช่อกันนะครับผมจะไม่ตัดนะไม่ตัดออกนะไม่มีการแบ่งนะครับไม่มีการแบ่งขาย ไม่มีการแบ่งองค์เดียว เด็ดขาดเพราะผมเสียดายของครับถ้าไปยกช่อไปเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับ 0946204471 ขึ้นขนาดนี้นะครับอยู่ขนาดนี้ที่หน้าจอนะครับ ด้านล่างของจอนะครับ ครับในด้านหลังนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับมันมีท่านผู้ชมอาจจะน้อยครั้งที่จะได้เห็นนะครับได้เห็นหล่อเป็นช่อรูปหล่อโบราณจะหล่อแบบนี้นะครับ ขึ้นมาเป็นช่อๆนะที่ช่อที่เห็นนะก้านที่เห็นนะเป็นทองเหลืองนะเนื้อเดียวกับเนื้อพระนะครับ เนื้อเดียวกับเนื้อพระนะครับ เป็นทองเหลืองเนื้อเดียวกันกับเนื้อพระที่เป็นช่อเป็นก้านเป็นชนวนนะครับดอกเป็นชนวนขึ้นมาเป็นช่อช่อเป็นก้านขึ้นมานะครับ นี่ครับสวยงดงามนะครับนี่ผมถ่ายทีละองค์องค์จากไปองค์บนสุดมาองค์ล่างนะครับ ครับนี่ทั้งหมด19องค์นะครับช่อนี้มี9องค์นะครับช่อนี้มีน้อยหน่อยแต่เป็นพิมพ์ ขี้ตาห้าชายนะครับ จากวัดบางคลานนะครับ จากวัดบางคลานนะครับลงรักไว้นะเก่านะครับ เป็นพิมพ์ที่ ผมเรียนหาน้ำหนักทองประมาณ2 บาทนะครับพิมพ์นิยมก็ประมาณ2 บาท2 บาทครับนะ ผมเรียกกันน้ำหนักทอง2 บาทพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ทอง2 บาท สวยงดงามนะครับงดงามมากนะพระชุดนี้นะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายชุดนี้งดงามและพิมพ์นิยมงดงามมากครับนี่ครับ องค์จะใหญ่หน่อยครับไม่มันมีขนาดนะครับมีขนาด น้ำหนักทอง2 บาท6 สลึงและ1 บาทองค์เล็กสุดนั้น1 บาทนะครับนี่2 บาทนะครับ ยังเป็นช่อยังไม่ได้ตัดออกไม่ได้แยกออกจากช่อนะครับยังไม่ได้ตัดแบ่งเลยนะครับ ยังสมบูรณ์แบบนะครับ 100% เลยนะครับ เป็นพระเขาตั้งไว้โชว์ไว้กับบ้านเก็บไว้กับบ้านครับไม่ เก่ามากนะครับเก่าถึงยุคจริงๆครับเป็นพิมพ์ตำหนิทุกถูกพิมพ์ทุกจุดนะครับดูหัวนะครับหัวศีรษะนะครับเศียรนะเศียรขององค์พระจะเป็นเหมือนบาทพระเลยนะครับเป็นบาทพระเลยนะครับทุกองค์นะครับทุกองค์ทุกช่อนะครับ หัวเศียรจะแบนเหมือนบาทพระครับ งดงามถ้าลองดูให้ดีนะครับเศียรจะแบน แล้วผมจะมีภาพขยายใหญ่ที่ขยายใกล้ๆไว้นะครับเศียรน่าจะแบนนะครับเหมือนบาทพระ งดงามที่ผมนำมาให้ท่านดูนะครับดูครับดูองค์นี้เศียรจะแบนนะครับวงบนนะครับเหมือนบาทพระคว่ำตูดก้นบาทนะครับเห็นหรือเปล่าดูองค์นี้นะครับถูกพิมพ์นะครับพระองค์นี้ถูกพิมพ์นะครับงดงามยังไม่ได้ตัดจากช่อแยกแก้วยังไม่ได้แยกออกเลยนะครับอยู่ในลำต้นของช่อที่หล่อโบราณจะเป็นก้านชนวนแบบนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอขนาดนี้ครับ 094620447 1 นะครับ